สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูบอลที่สนามช้างอารีนาก็คือบุรีรัมย์แข่งกับราชบุรีนะคะ อันนี้เป็น ไทยลีกนะคะ เก็บ3แต้มเราต้องเก็บ3แต้มในบ้านเราให้ได้เนาะอันนี้เราจะพาไปดูที่คาสเซิลเหมือนตอนที่ดูแมต ช์ชิงถ้วยอะไรสักอย่างนั่นแหละอ่ะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีคนมาดูเยอะไหม ทุกคนแล้วก็อยู่ตรง ร้านที่เขามีจอให้ดูบอลด้วย จออะไรนะโปรเจคเตอร์ อ่ะฮะนี่ก็มีคนมาดูอยู่นะคะ ดูคนมาดูเยอะแล้วก็มีเด็กๆมาวิ่งเล่นมาเล่นโรลเลอร์เบลดอะไรอย่างเงี้ยผู้ปกครองก็มาดูบอลก็คือวันนี้ก็มีตลาดนะแบบว่า ของกินเยอะถ้าใครแบบวันไหนที่บุรีรัมย์มีบอลแล้วแบบไม่อยากดูอยู่บ้านอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็คือมาคาสเซิลมี แล้วพอแข่งเสร็จก็ ไปรอส่งนักบอลก็น่าจะได้มั้งเดี๋ยวเราพาไปส่งด้วยโอเคเปล่า อาจจะมาช้ารอบนี้ก็คือ <laughs> อันนี้ก็คือจบครึ่งแรกแล้วนะคะทุกคนต่อไปครึ่งหลังเดี๋ยวเราจะมา จับแบบภาพให้ดูว่าตอนดีใจอะไรยังไงเนาะเราเจอกัน จะมาบอกไฮไลท์เมื่อกี้นะคะ แบบเด็ดๆนะคะ ก็บุรีรัมย์ขึ้นนำเป็น 1-0 จาก โรซาโรซาโรซาซาซาอ่ะ ROSA นะคะเอาไม่รู้ว่าต้องเขาเรียกยังไง บางคนก็โรซาบางคนก็โรซาเนาะก็อีกอันนึงก็คือ ราชบุรีโดนใบแดงนะคะ ก็อุกิจวงศ์มีมานะคะ ก็แฮนด์นอกกรอบอะแบบ ชัดๆเลยอะเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูบอลต่ออีกนะคะ
10 คนก็ลำบากหน่อยครับจะทำก็ต้องชัวร์ครับเพราะว่า ว้าโดนเสาไปครั้งหนึ่งนะครับราชบุรีช่วงครึ่งหลังก็เกือบตีเสมอได้เปิดมาลูกนี้หมกทิ้งออกไปก่อนครับสำหรับพิวัฒน์มั่วลำหิน
คนเดินมา
บอลของราชบุรีครับเก็บได้แต่ว่าลูกนี้บุรีรัมย์ตัดไปแล้วสวนกลับโอ้
เอาไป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  ไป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  เห็นไหม อยู่ดูอยู่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากดูในสนามตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนตัวเอาพี่แบงค์กับพี่เชฟนะคะเข้าแทน
เวลาอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ บุรีรัมย์เกมดีขึ้นทางราชบุรีนะครับเกมดีขึ้นตามลำดับ
ก็คือไม่ได้เห็นพี่แบงค์เล่นบอลนานแล้วเนาะ น่าจะเพิ่งหายเจ็บอะไรประมาณนี้ เชียร์ค่ะสู้ๆลุย
เกียรติศักดิ์ ให้ลองจิวคืนอะไรครับเกียรติศักดิ์มีพื้นที่ไหลเข้ากลางมา
แต่ตอนเนี้ย ราชบุรีคือบุกแบบ
ปฐมชัยให้โรเลอร์เปิดมาลูกนี้เอ้าสกัดได้ดีบอลเข้าซ้ายจิ้ม
บุกเลย แบบเขามีน้อยกว่าแต่ เอาละ เอ้ยอี
แล้ว
โอ้
ไปฟาวครับ
เฉียดฉิวจัดแต่ขอชมคนนึงอะขอชมก่อนละกัน
โอ้ ฟาวครับศาสนาแต่ว่า
ก็คือลองจิวอะ
เกียรติศักดิ์ชิง
ดีมากทำเอาบุรีรัมย์วุ่นวายไป
ซัดซ้ายชนเสาครับ ต้องชมครับจังหวะนี้ครับดูครับฟิลเลอร์ชิบอลมาแล้วเกียรติศักดิ์ครับจังหวะนี้
ได้สั กไหนฟิลสักนิด นั่นแหละสักพักอะ
เบียดเจ้าใดได้ครับพลิกพักออกมาหมุนตัวแล้วกดด้วยเท้าซ้ายบอลผ่านลงมาแล้วแต่ว่ามีเสา
เราอะ คือลองจิวก็คือแบบสุดๆ โอ้ เฮ้
อองทู
วู
แล้วก็นำมาสู่การเสียผู้สองของราชบุรีครับโอ้โหจริงไม่มี
้ อ่าฮะ นี่บรรยากาศเป็นไงล่ะบรรยากาศสนามคึกคักคึกคัก
ครับ ว่าจังหวะเปิดไปของทาง คุณครับผู้สาประตู
โอ
ของ
้
ครับตกไปโทษครับ
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนบอกเลย
นี่เป็นกิตติศักดิ์
ต้องลองมา
จะดู
<laughs>
โอ้โหจังหวะของสุภโชคเมื่อสักครู่นี้ได้ลุ้นเลยครับ มีตัวเลือกนะครับอ่องทูเจอลองจิวไล่อยู่คืนมาที่โลซ่า ปิยพล
เอาดิเอาดิ
โลโซไหลมาลูกโอกาส3-0
เอ้ยโอ้ย
จังหวะของสุภโชคสารชาติครับยังไงลองยิงไหมครับไม่ดีซะอีกครับเอาได้ทีนึง ใส่ยังไงครับไหลออกขวา ฟิลิปโรเลอร์หยอดไปลูกนี้เสาสองไม่ครับแต่ว่าเปิดทางไหนยิงทางไหนอีกทีนึงครับถมชัย
โอ้ ย
แล้วก็ได้จุดโทษครับ
กำละ เออ
พลาดไม่ได้ครับจังหวะบอลไปโดนแขนสุภชัยในกรอบเขตโทษครับจังหวะยิงของปฐมชัยเสือสกุล
ไม่อยากเห็นว่ะ
โอ้โหถ้าย้อนไปจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนลองจิวเนี่ยเหมือนจะเท้าโปเล่แบบเต็มๆแต่ว่าบอลไปโดนหน้าแข้งนะครับแล้วก็บอลลอยมาเนี่ยครับแล้วจังหวะสุดท้ายนะครับสุภโชคสารชาตินะครับ
โอ้ สงสารพี่เค้กอะวันนี้คือ
โอ้มาทำ มือครับจุดโทษนะครับให้กับราชบุรีครับดูครับจังหวะปฐมชัยจังหวะนี้จับพักอกหนึ่งแล้วยิง เอาเป็นทางด้าน
เป็นแบรนดอนโอนิลนะครับ
โอเบรนโอนิลครับที่กระโดดเข้ามาครับดูครับจังหวะพักอกปฐมชัยจะยิงครับ
หันหลังแล้วบอลมันไปโดนข้อศอกขวานะครับคือไม่เจ็บ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โรเลอร์ซัด
โอ้สุดจัดอ่ะ เอาไงล่ะเอาไงล่ะ อู้ พี่เกมอย่างเอาแบบเมื่อกี้อ่ะ เปิดเข้าเลยอ่ะเอาละ เอาละ อย่างเอาอะครับน้องๆ ที่แบบโคตรคม คมมากเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
4-3
อ่า
นาที75นะครับดูครับจังหวะปั่นฟรีคิกตรงนี้ครับนี่ครับ
สุดจัดอะ
ดูการขยับตัวกับคนเหมือนจะมาตัดบอลตอนแรก
อือ
โอ้เจอหลอก
เป็นไงล่ะ
ขยับไปไม่ทันครับ
ใครชอบด่านะคะดูไว้ <laughs> มีพลาดก็ต้องมีได้แหละเนาะ
จากฟรีคิกนี้ ได้ทางด้านเซนเตอร์ฮาล์ฟหรือว่าตัวมิดฟิลด์ครับ โอ้โหวันนี้ก็ทำประตูได้ด้วยครับจากลูกฟรีคิกครับ
เราจิวโคตรโหดอ่ะ ขอชมหน่อยเถอะ
ดีครับของแอนไม่ดีสักอีกครับ
คือมีตัวมากดดันด้วยครับแต่ว่าไม่
ลองจิวอ่ะสุดจริง
ไปเองครับจังหวะของกอติเรียครับ
พิวมากอ่ะ
ได้จบนะฮะแต่ว่าจบแล้วไม่เป็นประตูครับน้องจิวสาพามาดีแล้วนะฮะ
ครับ แล้วเสียงนกหวีดยาวครับ
โอเค
ช้าไปได้ครับ
นะคะบุรีรัมย์ได้ 3แต้มนะคะทุกคน
เข้าสู่ฤดูกาลครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้าน
นะคะบอลก็จบแล้วนะนี่
รัตนกรไปครั้งแรกนาทีที่ 75 ครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผลเอฟซี
มันก็อยู่เท่าเดิม แล้วก็ย้ายกันกลับละ แต่วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปส่งนักบอลนะคะที่หน้าสนามนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพมาฝากนะโอเคเปล่าไปกันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ส่งนักฟุตบอลบุรีรัมย์กับราชบุรีขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะคะก็ผลสกอร์วันนี้ก็คือบุรีรัมย์นะคะเอาชนะราชบุรีไปได้ในสกอร์3-0นะคะก็ถือว่าเก็บ3แต้มไปในบ้านของเราก็ผู้ที่ทำประตูก็คือ โลเซ่ห้าโลโซโซ่ห้าโลซ่าห้าถูกแล้ว ครับ <laughs> เอาดีๆนะก็โลซ่านะคะยิงไป1ประตูแรกในครึ่งแรกนะคะแล้วก็ครึ่งหลังก็มีอ่องทูกับ พี่เกมรัตนากรนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe ให้ด้วย ชื่อรายการอาจจะแบบ แอบดูบอล แอบดูบอลข้างสนามอะไรประมาณนี้เนาะ คือเด็ในยุคโควิดเราก็เข้าไปในสนามไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องดูข้างนอกไงอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาให้ด้วยเดี๋ยวแมตช์หน้าถ้ามีแข่งในบ้านเดี๋ยวเราจะมา ทำคลิปให้ดูอีกนะคะจะมาพามาดูนักบอลพามาส่งนักบอลมาทำอะไรอาจจะมีพิเศษขึ้นเรื่อยๆเอาเป็นว่า กดไลค์มาเยอะนะคะกดไลค์ <laughs> บ๊ายบาย subscribe เยอะๆขอบคุณค่ะ